สวัสดีครับ สองแสบ Channel มาแล้วครับ ข่าวด่วนครับทุกคน ข่าวด่วน ข่าวด่วนครับ ปังมากครับ ปังมากครับ พ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ หรือกานต์ชัยลำเพลิน Official นะครับ ยังไงครับ จะจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์เองเลยนะครับ จะจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์เองเลย โอ้ ปังมากครับ ปังมากนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ บอสโจก็ได้ขึ้นหัวข้อนะครับ ครับ พ่อกานต์ชัยนะครับ เพิ่นสิจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์ นั่นคือสาวน้อยสองนะครับ ไปลงอยู่บ้านเพิ่นนะครับเนาะ อยู่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้ ถือว่าปังมากครับ ถือว่าปังมากครับ นะครับ พ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ครับ พ่อฮักของอีหล่าอีกคนหนึ่งเนาะนะครับเนาะ สุดยอดครับ พ่อกานต์ชัยครับ ปังมากครับ จ้างเองเลยครับ เพิ่นได้ไปเห็นการแสดงแล้ว โอเคนะครับเนาะ แดนเซอร์ดี ชุดสวย เวทีสวยนะครับ จ้างเองเลยครับ เป็นข่าวเซอร์ไพรส์นะครับ ข่าวเซอร์ไพรส์ในค่ำนี้เลยครับเนาะ พ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ ปังมากครับ นะครับ ปังมากครับ พ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ครับ นะครับ จ้างเองเลยครับ ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ข่าวด่วนเลยครับเนี่ยนะครับ อัปเดตข่าวด่วนเลยนะครับเนาะ อึ้งครับ อึ้งครับ บอสโจ ซอนุชถึงกับอึ้งนะครับเนาะ นะครับ โอ้ นี่ข่าวด่วนเลยครับ บอสโจ ซอนุชถึงกับอึ้งครับ สุดยอดครับ ครับ ปังคือกันครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะ ปังคือกันครับ นะครับ พ่อกานต์ชัยจ้างเองเลยนะครับเนาะ นะครับ ช่อง YouTube เพิ่นก็คือกานต์ชัยลำเพลิน Official นะครับเนาะ โอ้ เนี่ยครับ พ่อกานต์ชัยของเฮานี่แหละครับผม นะครับ ทางช่องสาวน้อยเพชรแพงเพิ่งลงคลิปไปนะครับเนาะ ปังมากครับ นะครับ จ้างเองนะครับ วงหมอลำปังๆ ครับ
เฮ้ย มานี่
สาวน้อยลำเพลินโชว์จะเปิดฤดูกาลวันที่ 31 สิงหานี่นะครับเนาะ 2567 นะครับเนาะ นะครับ แต่ว่าพ่อกานต์ชัยจ้างไปในเดือนมีนานะครับ น่าจะเป็น 69 นะครับเนาะ 68 เด้ ปีนี้ 67 68 เนาะ ปีหน้านะครับ เดือนมีนานะครับเนาะ โอ้ย ปังอีหลีครับ ปังอีหลี เดือนมีนาครับ ครับ จ้างเองครับ ชงเองกินเองจ้างเองครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ โดยพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ เพจเพิ่นกะธนดล เครือโสมนะครับ พี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับ มิติใหม่ครับ จ้างเองครับ คนในวงจ้างเองไปเลยนะครับเนาะ สุดยอดครับ ข่าวด่วนนะครับเนี่ย ข่าวด่วนนะครับเนาะ
รถไฟไม่เอาเล่น
ลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแสบ Channel ครับ สุดยอดครับ พ่อกานต์ชัย